สวยๆงามๆพระอาทิตย์ตกดินดูที่ไหนก็ไม่สวยเท่าที่นี่คุณผู้ชมดูค่ะ
อื
เกาะพลวยเกาะพลวยนะคะออกเสียงว่าพะลวยแล้วกันนะ
ม เออ
ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปรอตรงจุดชมวิวค่ะแล้วหันไปทางทิศตะวันตกนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของภูเขาข้างทัก
อืม อืม
แล้วเขาจะเห็นเป็นจุดชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศาเป็นแดนมหัศจรรย์สองที่สูงระดับน้ำกว่าระดับน้ำทะเลใน สองพัน เมตรนะคะ แล้วเวลาพระอาทิตย์ตกก็มาถึงนั่นก็คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะถามว่ามันแปลกตรงไหน เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะ มันแปลกตรงที่ มันจะค่อยๆถูกกลืนไปอย่างเงี้ยเห็นไหมเหมือนราหูอมจันทร์นะคะอารมณ์ประมาณราหูอมจันทร์พระอาทิตย์จะค่อยๆถูกกลืนเข้าไป
อืม อืม กลืนรับเหลี่ยมเขาอะเหรอ
กลืนเข้าไป กลืนเข้าไป
เหมือนรับเหลี่ยมเขา
อะไรประมาณนั้นนะคะ
เออภาพสวยนะ
มันสวยแล้วมันแปลกกว่าที่อื่นตรงนี้แหละเพราะว่าภูเขาสองลูกตรงนั้นนะคะเห็นไหมคะ
เออภาพแปลกภาพแปลก เออถ้าเป็นสมัยโบราณบอกว่าเฮ้ยนั่นมันกระต่ายหมายจันทร์หรือเปล่าวะนะ
<laughs>
นะอันนี้มันพระอาทิตย์
ปกติเราจะเห็นเป็นซีกใช่ไหมพี่กำภูอาจจะเครื่องค่อยครึ่งซีกหายไปทีละซีกแล้วเขาก็หายไป
นะ ใช่ อืม
แปลกตรงนี้แหละ ถามว่าไปยังไงอ่ะจะไปดูภาพแบบนี้ก็ต้องใช้รถโฟร์วีลเท่านั้นนะคะนักท่องเที่ยว
เออ อืม
ทั้งหลายนะคะ บนเกาะพะลวยนะคะก็จะมีชุมชนเล็กๆมีชาวบ้านอาศัยอยู่ไม่เยอะค่ะแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกครัวเรือนเท่านั้น ก็ทำประมงกันเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็บางส่วนก็มาเป็นผู้นำเที่ยวในเชิงธรรมชาตินะคะ ก็จะพาไปสัมผัสป่าไม้เพราะว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ไปเล่นน้ำทะเลที่ยังเป็นสีครามอยู่นะคะรายล้อมเกาะไปหมดสามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ
อืม อือหือ
เพราะว่าที่นี่สูงจากน้ำทะเลร้อยแปด พันแปดร้อยเมตรนะคะ
ครับ
มองเห็นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองด้วยนะคะ
อืม
อ่าแล้วก็สวยงามเห็นไหมใสสะอาด
ครับ
คือแค่ไปชื่นชมเนี่ยก็ก็คุ้มแล้วนอกจากนั้นยังได้สัมผัสใกล้ชิดกับนกเงือกที่มักจะมาหากินตามรีสอร์ทต่างๆด้วย
อื
และแวะมาให้นักท่องเที่ยวเนี่ยถ่ายรูปด้วยนะคะเขาก็เลยปั้นรูปปั้นนกเงือกเอาไว้ตรงนั้น
ม ครับ
และซะเลยเป็นแลนด์มาร์คซะเลยนะคะ
อื ม